UMAREX Glock สิบเจ็ด Gen ห้า สวยๆครับเพื่อนๆ งานมือสองครับ ทดสอบให้รับชมด้วยลูกกระสุนบูก ติเพื่อนๆ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
นุ่มมาก
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it
เอาละครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ อยู่กับร้าน HUDCHEW Airsoft กันนะครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยอยู่กับเจ้าตัวนี้นะเพื่อน UMAREX นะครับผม UMAREX Glock สิบเก้า Gen ห้า นั่นเพื่อนนะ มันจะอ่าดูยังไงว่าเป็น Gen ห้า นะครับผม มันมีเขียนอยู่ <laughs> นะครับผม Glock สิบเจ็ด Gen ห้า นะครับผม แต่จะไม่ใช่ เก้า เอ็กซ์ เอ่อ เก้า เอ็กซ์ สิบเก้า นั้นเพื่อน มันจะเขียนว่า เก้า มม พี เอ เค นะครับ แปลอ่าแปลว่าปืนตัวนี้เนี่ยเป็นแบงกันนะครับเพื่อนๆ คือมันเป็นตามกฎหมายนะครับผม ตามกฎระเบียบของเขานะครับผมที่จะให้เยอะอ่าปืนแบงกันเนี่ย ใช้คำว่า เก้า มม พี เอ เค แทนนั้นเพื่อนนะ นี่คือมิติของตัวปืนนะครับ นี่เลยนะ เดี๋ยวผมลองใส่แมกกาซีนให้เพื่อนๆดู นี่นั้นเพื่อน ตอนใส่แมกกาซีนแล้วเป็นแบบนี้นะเพื่อน แม็กเขาเนี่ยมันจะเป็นอ่าพลาสติก เอ บี เอส นั้นเพื่อนนะ นี่เลยนะครับผม หนุ่มเยอรมนีนะเพื่อน มิติหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมอ่า marking ตรงจุดนะครับผมก็คือมี ไม่อ่า marking ผิดตรงนี้อ่าไม่ได้ผิดแต่ว่าเขาไม่ได้ทำ เก้า เอ็กซ์ สิบเก้า มานะครับผมปรับสไลด์นั้นเพื่อนนะ ปรับสไลด์มีสองฝั่งนะครับผมแป๊บหนึ่งนะอ่าโอเค นี่เพื่อน นี่นะครับผม นี่นะเพื่อนตัว ตัวปลดสไลด์มีสองฝั่งนะครับผมคันค้างสไลด์มีสองฝั่งเพราะเป็น Gen ห้านั่นเองนะครับผมตัวนี้นะเพื่อน ถ้าเปรียบถ้าเปรียบเปรียบเปยนะเพื่อนนะ อ่าเป็นเค้กในโรงแรมหรืออะไรเงี้ยคือตัวนี้มันเป็นเค้กในโรงแรมห้าดาวเลยนะเพื่อนนะคือมันนุ่มทุกจุดนะเพื่อนๆนะ smooth สมดุลมากนะครับผมถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ย มีงบมีงบเหลืองบเหลืออยากได้แบงกันแบบว่าจบจบสักกระบอกหนึ่งนะครับผม ก็แนะนำ UMAREX นั้นเพื่อนนะจบจริงๆนะครับผมเพื่อนระบบดีนะครับผม guide rod เป็นแบบสองชั้นนะครับผมเป็น guide rod หนาแล้วก็มีอ่ายาง buffer รองนะครับผมแล้วก็เป็น guide rod แบบบางนั้นเพื่อนนะเวลายิงเนี่ยให้ความ smooth มากนะเพื่อนนะอ่าดูมิติของตัวปืนนะเพื่อนนะอ่าโอเค นี่เลยนะครับผม Glock สิบเจ็ด Gen ห้า UMAREX นั้นเพื่อนสินค้ามือสองอยู่ที่ร้านเราแล้วนะครับ อือหือ อ่าโอเคเพื่อน ก็ถ้าเพื่อนชอบนั้นเพื่อนนะ ก็อย่าลืม add line ไปที่ แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย นั้นเพื่อนนะ หรือโทรมาสอบถามสินค้าที่ ศูนย์เก้าสาม สามศูนย์เก้า สองสามสี่ศูนย์ ครับเพื่อนๆนะ โอเคอย่างสวยอ่ะ เอาละครับเพื่อนๆ อยู่กับช่างนัน Airsoft กัน และนี่คือร้าน HUDCHEW Airsoft กันครับเพื่อนๆ อยู่กับหนุ่มเยอรมนีครับเพื่อนๆ กล่อง UMAREX นะครับผม แล้วก็อ่า Made in Germany ครับ หนุ่มเยอรมนีนะเพื่อนนะ Glock สิบเจ็ด Gen ห้า UMAREX อยู่ที่ร้านแล้วนะครับผม ปรบมือ และที่สำคัญนะเพื่อน ตอนนี้นะครับผม ช่องร้านแบงกันและบีบีกันมือสองเนี่ย สี่พันสี่สิบ subscribe แล้วนะครับผมในเวลาแค่ไม่ถึง สี่ อาทิตย์นะเพื่อน มีผู้ติดตามเรา สี่พัน คนแล้ว ช่องเราเนี่ยโตขึ้นแบบแบบอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากครับ ผมที่กด Subscribe เอาไว้ให้เรานะครับเพื่อนๆนะ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้า UMAREX นะกันเลยนะครับข้างในนะเพื่อนนะ
เพื่อนเข้ามาดู
โอ้โห Glock สิบเจ็ด UMAREX นะเพื่อนนะ ไม่อยากจะขายเลยอยากจะเก็บเอาไว้เล่นเองนะเพื่อนนะ โอ้โห นี่สินค้ามือสองครับเพื่อนๆ สภาพ กิฟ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 อีกแล้วนะครับผม serial number มีนะครับผม แปรงนะครับผมทำความสะอาดมีนะครับผม จุกนะครับผมปล่อยตัวนักกีฬานะครับ ใช้ในการจุดพลุนะครับผมพลุแสงนะครับผมหรือว่าวีดบึ้มนะครับผมโอเคหนึ่งปืนนะครับผมหนึ่ง magazine นะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะครับผมนี่นะ magazine ของเขามาดูที่ magazine ก่อนนะเพื่อน magazine บรรจุ สิบเจ็ด นัด จะมีรูบอกนะเพื่อนว่าถ้าถ้ามีปลอกกระสุนเนี่ยมีทองทองอยู่ตรงไหนเนี่ยเท่ากับว่ามันมีมีกระสุนเท่ากับจำนวนที่เลขที่มันบอกครับ เป็นข้างในเนี่ยมันเป็นเหล็กข้างนอกเนี่ยเป็น เอ บี เอส หุ้มเอาไว้นะเพื่อนนะ นี่เลยตรงลิ้นแม็กนะผมเป็นสีส้มนะครับผมให้ความสวยงามและเหมือนจริงมากๆ ตัวปืนนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลอก safe ก่อนนะครับผมเอาปลอก safe เขาออกก่อนอ่าโอเคนะครับผมนี่นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมข้างนอกกันเลยนะครับผมนี่กล่องของเขาเป็นอย่างนี้นะครับผม UMAREX นั้นเพื่อนนะนี่ UMAREX หรือ UMAREX นั่นแหละที่คนไทยเรียกนะครับผมโอเคเพื่อนๆปืนนะครับผมเป็นแบบนี้ขนาดหนึ่งต่อหนึ่ง marking ก็ตรงจุดเป๊ะๆแต่อ่ามันจะไม่ตรงจุดก็เพราะว่าเยอรมันอ่าที่ประเทศเยอรมนีนะเพื่อนนะ ตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า Glock ถูกนะครับผมสิบเจ็ดถูกนะครับผม Glock สิบเจ็ด Gen ห้าถูกออสเตรเลีย แต่เก้า เก้า มม พี เอ เค เนี่ยไม่ถูกนะเพื่อนมันจะต้องเขียนว่า เก้า เอ็กซ์ สิบเก้า นั้นเพื่อนมันถึงจะ marking ถูกนะนี่นะตรงนี้เนี่ยมันเลยอ่าเพราะว่าน่าจะมันน่าจะเป็นกฎหรือน่าจะเป็นกฎอ่าตามกฎหมายนะครับผมอะไรที่มันเป็น blank gun จะต้องมี marking คำว่า พี เอ เค เท่านั้นนะครับผมโอเค ก็ทั้งข้างหน้าข้างหลังนะเพื่อนนะ มี serial number ของปืนติดเอาไว้นะครับผม แล้วก็นะครับผมตาประทับที่บ่งบอกว่ามันมาจากประเทศเยอรมนีนะเพื่อนนะ ตัวนี้เนี่ยข้างบนเนี่ยเป็นมันเป็นเหล็กผสมมันไม่ใช่เหล็กจริง ข้างล่างเป็นโพลิเมอร์สามารถ slipping ได้นะเพื่อนนะการลื่นหรือว่าเพิ่มรอยให้ปืนสวยงามก็ได้เช่นกันนะเพื่อนนะ ตัวนี้เนี่ย ศูนย์หน้ากับศูนย์หลังเนี่ยเพื่อนๆมันถอดออกได้แล้วก็ใส่ศูนย์หน้าศูนย์หลังแบบเรืองแสงได้นะครับผมตัวปิดสไลด์ก็ใส่ของแต่งที่มันจะเห็นที่เราจะเห็นใน Lazada ใน Shopee ที่มันจะเป็นลายกะโหลกลายลายกวางลาย Punisher อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผมตัว มาดูที่ไกนะเพื่อนๆไกตัวนี้เนี่ยลองขึ้นลำดูนะครับผมถ้าเราไม่แตะไกแบบว่าถ้าเราไม่แตะหน้าไกเต็มๆเนี่ยปืนลั่นไม่ได้นะครับผมเพราะมันจะติดลิ้นนะครับผมถ้าเราลองกดเต็มไกนั้นเพื่อน จะสามารถลั่นได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าสปริงนุ่มไปหมดนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสปริงไกเซียนะครับผมหรืออาจจะเป็นสปริงตรงหน้า guide rod เนี่ยที่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นสปริงแบบบางนะครับผมมันจะเป็นมันจะเป็นสปริงสองช่วงสปริงบางแล้วก็ไปสปริงที่นะครับเดี๋ยวผมจะแกะภายในให้ดูนะครับเพื่อนๆอ้าววิธีการแกะภายในทำยังไงตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆแกะค่อนข้างยากแล้วก็ถึงว่ายากมากๆนะครับผมขั้นแรกเราจะต้องเอาตัวนี้ออกมาก่อนซึ่งแม่งโคตรแข็งเพื่อนๆนะแข็งมากนะครับผมเอาออกยากมากๆนะเพื่อนนะโหแบบ เดี๋ยวนะ ต้องใช้แรงมากๆอ่ะโอเคออกมาแล้วนะครับผม ตัวข้างในนะครับผมนี่อย่างที่ผมบอกอ่าไฟฉายอยู่ไหนเอ่ยโอเคติดหมวกไปแล้วอย่างที่ผมบอกนะเพื่อนๆนะ หวังว่าศูนย์หน้ามันไม่ได้ติดกับสไลด์มันเป็นสองชิ้นเราสามารถถอดศูนย์หน้าออกมาได้นะครับเพื่อนๆนะโอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวปิด ปิดสไลด์นั้นเพื่อนตรงนี้มันสามารถถอดออกได้แบบที่ผมบอกว่ามันเป็นของแต่งแต่ตอนถอดระวังสปริงหายด้วยล่ะนะครับผมนี่ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆมันสามารถถอดเอาออกได้แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นของแต่งเปลี่ยนเป็นอะไรเพราะว่าผมเห็นรุ่นพี่ของผมหลายคนก็เปลี่ยนใส่ของแต่งเช่นกันนะครับเพื่อนๆสไลด์ของเขานะเพื่อนนะนี่ครับผมไม่ร้าวไม่อะไรเลยนะเพื่อนแต่ว่าสไลด์เนี่ยค่อนข้างบางนะครับเพื่อนๆจะต่างจากของอ่าอาร์คซากับบีเทนั้นเพื่อนที่สไลด์เนี่ยหนามากนะเพื่อนนะสไลด์ค่อนข้างบางเวลาทำตกหรือทำอะไรเงี้ยเพื่อนอาจจะสไลด์ร้าวได้นะครับผมโอเคนะครับผมศูนย์หน้าศูนย์หลังถอดได้นะปกติตัวเกี่ยวปลอกกระสุนที่อย่างที่ผมบอกว่ามันขยับได้จริงนะนี่เห็นปะเห็นปะขยับได้มันของจริงเลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวผมขออนุญาตประกอบตรงนี้ก่อนนะครับถ้าใครทำสปริงหายตรงนี้สามารถใช้สปริงปากกาอันใหญ่ได้นะเพื่อน
เพื่อนชุดชุด
อ่าเพราะว่าผมก็เคยเคยทำมาแล้วนะผมโมนะเพื่อนลูกค้าทำสปริงหายนะครับผมใช้สปริงปากกาใหญ่ทำเลยนะเพื่อนอันนี้ก็คือเราปิดฝาไปก่อนนะเพื่อนใส่ของแต่งได้อย่างที่ผมบอกสไลด์บางนิดหน่อยอย่าทำตกก็แล้วกัน ถ้าไม่ทำตกไม่มีปัญหาอ่าเพื่อนๆมาดูระบบภายในอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสปริง guide rod มันสองชั้นนั่นเพื่อนชั้นแรกเนี่ยจะเป็นแบบหนานะครับผมอันที่สองจะเป็นแบบทีและมียาง baffle เนี่ยรองเอาไว้ด้วยนะครับผมเวลาเราขึ้นลำหรือเรายิงเนี่ยแรง recoil มันสมดุลมากๆนะครับเพื่อนนะก็ หลายคนถามนะพี่ปืนแบงกัน ยิงลูกกระสุนจริงได้ไหมยิงไม่ได้นะครับผมนี่มันจะติดกองนะจะเป็นเหล็กถักอยู่ข้างในนะเพื่อนไม่สามารถที่จะยิงกระสุนจริงได้นะครับผมและปืนแบงกันเวลาเรายิงออกไปเนี่ยอย่างที่หลายคนถามนะพี่ว่าพี่ครับยิงหมาตายไหมยิงอนุแรงไหมความแรงเท่าไหร่ปืนแบงกันนั้นเพื่อนนะมันยิงแล้วมันมีแค่เสียงนะครับผมกับเอฟเฟกต์ใช้เพื่อการปล่อยตัวนักกีฬานะครับผมในการสะสมนะครับหรือว่าใช้เพื่อฝึกซ้อมก่อนการมีอาวุธปืนจริงนะครับไม่สามารถทำอันตรายใดๆต่อใครได้นะครับเพื่อนนะอย่าเข้าใจกันผิดถ้าเพื่อนจะเอาไปยิงหมายิงเป้าแนะนำเป็นบีบีกันนะครับเพื่อนนะโอเคก็ตัวนี้นะครับเพื่อนๆอย่างที่ผมบอกว่าข้างในเนี่ยเขาทำมาดีแล้วก็นุ่มมากถ้าเป็นเจนห้าเนี่ยเพื่อนๆจะมีตัวคันแขวนสไลด์สองฝั่งนั้นเพื่อนนะนี่มีฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับแทงตัวเข็มแทงชนวนเนี่ยมันเป็นแบบเหลี่ยมนั้นเพื่อนนะนี่เห็นปะเป็นแบบเหลี่ยมเหมือนปืนจริงเลยนะครับผมนี่เหมือนปืนจริงเลยนะครับผมโอเค วิธีการประกอบกลับก็ง่ายๆเลยนะเพื่อนเออขออนุญาตนะเพื่อนอ่าเราสามารถใช้น้ำมันปืน ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในการชโลมล้างหรือโซแนกหรืออาจจะเป็นสเปรย์ซิลิโคนในการขจัดคราบเขม่าเวลาเรายิงเนี่ย อ่ามากกว่า ยี่สิบ นัดขึ้นไปควรล้างคราบเขม่าทันทีนะเพื่อนอย่าปล่อยสะสมเอาไว้นะครับไม่ดีไม่ดีอ่าวิธีการประกอบกลับก็กดกดข้างล่างเนี่ยแรงๆกดแรงๆเลยใช้นิ้วแบบว่ากดแรงๆเลยนะเพื่อนกดแรงๆ ให้มันลงเดี๋ยว เออโอเคลงแล้วนะครับผม เป็นปืนที่โอ้โห ใช้แบบว่าใช้พลังนิ้วเยอะมากฟังเสียงสไลด์ของเขานะครับผม นี่นะเพื่อนได้ยินไหมเอ่ย นี่นะเสียงสไลด์ของเขาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆมาดูระบบ ลูกกระสุนหมด ค้างสไลด์นั่นเพื่อนนะนี่ค้างสไลด์นะครับตัวนี้จะแตกต่างจากตัวของ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ของค่ายงาน UMAREX ที่จะค้างสไลด์ที่ลิ้นแม็กนะเพื่อนเวลาปืนค้างสไลด์เนี่ยมันจะปลดไม่ได้ถ้าเป็นถ้าเป็น หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ของก๊อกเนี่ยปลดได้นะเพื่อนนะก็ ให้ความสวยงามนะเพื่อนนะนี่เวลาค้างสไลด์ก็เอาแม็กออกได้นะเพื่อนนะเวลาแม็กใส่ก็ เปิดคันค้างอ่าสับสไลด์ลงได้อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูระบบ เกี่ยวปลอกกระสุนของเขาว่า smooth สมดุลดีแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะเดี๋ยวเราลองระบบ
อ่าเพื่อนนะ
เกี่ยวปลอกกระสุนออกนะครับเพื่อนๆนะปืนอ่านิ้วห้ามเข้ากรงไกเด็ดขาดเพราะเราจะไม่ยิงนั้นเพื่อนนะเอาอย่านิ้วอย่าจะแตะกรงไกเลย ขึ้นลำอ่าโอเค ตอนนี้ปืนพร้อมยิงแล้วถ้ากดไกคือลั่นเลยนะเพื่อนนะ ดีด คัดคัดไปคัดไปคัดไปโอเคนะเพื่อนๆนะ ระบบคัดปลอกสมบูรณ์นะครับผมโอเคเพื่อนๆถ้าชอบนั้นเพื่อนนะนี่ UMAREX นะผม Glock สิบเก้า Gen ห้า นั้นเพื่อนนะเพื่อนๆชอบเนี่ยอย่าลืม add line มาคุยกับผมนะที่ แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย หรือโทรมาสอบถามสินค้าที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ และโปรโมชั่นของร้านนั้นเพื่อนนะไม่บังคับยัดขายกระสุนนั้นเพื่อนเพื่อนๆจะซื้อยกกล่องแบบนี้ ก็ได้เช่นกันหรือจะซื้อแยกเป็นนัดๆก็ได้เช่นกันนั้นเพื่อนนะซื้อห้ากล่องขึ้นไปจัดราคาหันครึ่งกระสุนให้นั้นเพื่อนนะโอเคเพื่อนถ้าชอบก็อย่าลืม add line มาคุยวันนี้ผมช่างนันแอร์ซอฟกันขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม